สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่น่ารักที่อยู่ทางบ้านนะครับอ้าววันนี้ก็ ขึ้นเขา <coughs> นี่ครับ ทางเดินขึ้นมาเนาะก็ อ่ะ ทางเดินขึ้นเขานะครับ เอฟ ซี เปลี่ยนจาก ทางเดินขึ้นทางไร่เนาะ ก็มาขึ้นทางใหม่ โอ้ โอ้ยนี่ครับ ที่เป็นที่พักสงฆ์นะครับ เอฟ ซี แต่ก่อนท่านอยู่เนาะแต่เนี้ย ปีนี้ไม่อยู่แล้วนะครับ เอฟ ซี ท่านไป ธุดงค์เนาะ ไปเรื่อยๆนะครับ เอฟ ซี ก็มี คนขึ้นมาสร้างให้เนาะมา ท่านมาเข้าพรรษา หรือว่าท่านธุดงค์มาเนาะก็จะได้มาพักผ่อนนะครับ เอฟ ซี นี่ครับ โอ้ย เจ้าเลยนะครับนี่ด้านบนโน่นเนาะ ทางเดินขึ้นมีนะครับพี่ โอ้ยน้ำ ทางน้ำนะครับเอามาไว้ เก็บกักน้ำเนาะ โอ้ เจ๋วเลยนะครับพี่ซี นี่ครับ นู่นที่พักตรงด้านบนโน่นนะครับพี่ซี จะมี ทางเดินขึ้นอยู่นะครับพี่ซีตรงโน้นเนาะ โอ้ แต่ก่อน แต่ก่อนเนาะผมมาบ่อยนะครับพี่ซีแถวนี้ จะเป็นหน้าผานะครับพี่ซี สูงเนาะมีน้ำไหล น้ำเป็นน้ำบ่อน้ำคำน้ำบ่อเนาะออกตลอดปีนะครับตรงนี้เนาะ แต่ก่อนผมมา มาก็มาดื่มน้ำอยู่ตรงนี้นะครับพี่ซี ถ้าตรงไหนไม่มีน้ำเนาะ นี่ แต่ก่อนนี่ตรงนี้มันจะเป็นแอ่งน้ำเนาะ นี่ครับ เข้าไปด้านในเนาะโอ้ย นู่นครับพี่ซีดู ที่พักสงฆ์ ท่านสร้างได้ อยู่ได้แค่ พรรษาเดียวเองเนาะ เอฟ ซี เนาะ สงบเงียบ สบายนะครับ เอฟ ซี อยู่บริเวณนี้เนาะ อากาศก็เย็นนะครับช่วง ฤดูร้อนฤดูหนาวนี่ ไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับ เอฟ ซี หนาว นี่ครับทางเดินขึ้นไปตรงโน้นเนาะ เอาครับก็ เลาะชม วิว จุดนี้เป็นจุดที่พักสงฆ์เนาะ ที่พักสงฆ์ชั่วคราวเนาะครับพี่ซีเนาะก็ มีคนเดินขึ้นมาบ่อยอยู่นะครับพี่ซีเนาะ โอ้ยน้ำดื่มมีสายยางต้นมะละกอปลูกต้นมะละกอด้วยเนาะ หมากเขือคายครับพี่ซี โอ้ปลูกเยอะอยู่นะครับพี่ซี ปลูกพริกด้วยเนาะ มันมีน้ำนะครับพี่ซี ก็สบายเนาะ นี่ครับทางเดิน ขึ้นหลังเขานะครับพี่ซี อันนี้สงสัยจะเป็นห้องน้ำเนาะ ก็ มีชาวบ้านนะครับพี่ซี ขึ้นมาช่วยเนาะมาช่วยสร้างนะครับพี่ซีช่วยทำ ที่พักสงฆ์ แต่ก่อนนี่ แต่ก่อนนี่ผมจะ ขึ้นมาบ่อยนะครับแถวนี้ แต่ปีนี้นี่ ครั้งที่สองนะครับพี่ซี ดูครับพี่ซี ด้านบนก็โอ้ยเป็นหน้าผาไป หน้าผาสูงนะครับพี่ซี นี่ทางเดินขึ้นเนาะ หน่อไร่ต้น ป่าไร่หน่อไร่เนาะ มันอยู่สูงเนาะครับพี่ซีไม่มีคนขึ้นมาเอาไปกินเนาะ มันเลยเยอะนะครับพี่ซี เดินขึ้นมานะครับพี่ซีหอบแหบเลย กว่าจะถึงนะครับพี่ซี กว่าจะถึงที่พักสงฆ์นี่ เดินไกลมากนะครับพี่ซีโอ้ย ดูอย่างนี้เนาะ ถ้ามันชันขนาดนี้นะครับพี่ซี คงจะเดินขึ้น อยู่ที่สวนเนาะสวนยางพารา ขึ้นตรงโน้นมันจะง่ายกว่านะครับพี่ซีช่วงระยะ มันไม่ไกลเหมือนแบบนี้เนาะ ตรงบริเวณทางเดินขึ้นมาตรงนี้นะครับพี่ซีมันจะ ตรงที่ชันบ้างไม่ชันบ้างเนาะ เป็นที่ราบบ้างนะครับพี่ซี หอกแหกเลยครับพี่ซี เดินขึ้นมาก็ ขึ้นมาคนเดียวอีกครับพี่ซี มา หาอยู่หากินเนาะ นะครับ จะขึ้นยากนะครับพี่ซีเนาะเพราะว่ามันเป็นก้อนหินนะครับพี่ซี มัน โอ้นี่ มันมีทางเดินขึ้นอยู่นะครับพี่ซีเนาะ โอ้ย ไม่ได้ขึ้นมาตั้งนาน เห็นสภาพป่าแล้วนะครับพี่ซี โอ้ นอนนะครับดู เป็น เหวเป็นถ้ำนะครับพี่ซีแถวนี้ น่าจะมีหนูเยอะเนาะ โอ้เสียงอะไร เสียงดังมากนะครับ หรือว่าน้ำตก หรือว่าจะเป็นน้ำตกนะครับพี่ซีเนาะ โอ้ ก่อนจะเดินขึ้นมานะครับพี่ซี ยังไม่ถึงอยู่นะครับหลังเขาเนี่ย โอ้ไกลแล้วครับพี่ซี ไปดูน้ำตก อยู่หลังบนหลังเขา น้ำตกไม่สูงนะครับพี่ซี ไม่สูงเหมือน อู้อู้อู้ นะครับ ก็นี่คือน้ำตกเนาะ ก็ หยุด นานเนาะ โอ้ยนี่ทำน้ำไหลน้ำตก มันเป็นหลืบหินเนาะเข้าไปนะครับพี่ นี่มันไหลลงมาจากหลังเขาโน่นนะครับพี่เนาะ น้ำตรงนี้นี่ เดือนสี่เดือนห้าก็ยังไม่หยุดนะครับพี่ เพราะ มันเป็นป่าทึบเนาะอยู่บนเขาลำลูกนี้เนาะ มันน่ากลัวนะครับพี่เข้าไปเห็นนะครับ เห็นนะครับ น่ากลัวเนาะ เป็นถ้ำเป็น หลืบหิน สุดยอดเลยนะครับ ก็ พา เอฟ ซี มาชม วิวชมบรรยากาศชมน้ำตกเนาะ ครับมันจะไหลลงสู่ ที่ต่ำ หรือว่าห้วยบางทรายนู่นนะครับพี่ซี โอ้ แจ๋วเลยนะครับพี่ซีน้ำตกภูหลวง แจ๋วแจ๋ว นะครับก็ บรรยากาศอยู่ตรงนี้ก็เย็นนะครับพี่ซีน้ำมีน้ำดื่มเนาะ มีน้ำอาบก็ได้ดื่มก็ได้นะครับน้ำตรงนี้เนาะ โอ้นี่ สุดยอดเลยครับถ้ำ เป็นที่หลบฝนได้สบายนะครับพี่ซี ผมก็ พา เอฟ ซี เนาะมาเลาะดู น้ำตก ชมวิวชมบรรยากาศเนาะ ชมที่พักสงฆ์ ก็ไม่ได้ขึ้นไปนะครับพี่ซี ที่พักสงฆ์เนาะมองอยู่ที่ด้านล่างด้านล่างเอาก็พอนะครับพี่ซีเนาะ ครับ แจ๋วเลยนะครับพี่ซี เป็นหลืบหิน ก้อนหินก็ใหญ่เป็นน้ำตกด้วยนะครับพี่ซี เห็นมา ทุกปีเนาะ นี่ครับบรรยากาศก็ ดีนะครับพี่ซี เสียงน้ำไหลครับพี่อืม อ่าคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ